พิชัยสงครามซุนวูบทเรียนสำหรับทุกคน ชัยชนะที่แท้จริง เสียงกลองศึกดังขึ้น เบื้องหน้าคือสนามรบโบราณ กองทัพสองฝ่ายประจันหน้ากัน แต่มีบางอย่างผิดปกติ หนึ่งในกองทัพนั้น ไม่ได้เตรียมตัวสู้รบ แต่กลับถอนกำลังออกไปเงียบๆ เสียงกลองศึกดังสนั่น แต่กองทัพของขุนพลซุนวูกลับไม่ได้เดินหน้าชนโดยตรง เขาสั่งถอนกำลัง ปล่อยให้ศัตรูหลงคิดว่าได้เปรียบ เพียงไม่กี่วันต่อมา ศัตรูพบว่ากองทัพของพวกเขาอดอยาก ไม่มีเสบียง ไม่มีเส้นทางหนี และแล้วพวกเขาก็พ่ายแพ้ โดยไม่ต้องมีการสู้รบแม้แต่ครั้งเดียว ซุนวูไม่ได้สอนแค่การต่อสู้ แต่เขาสอนวิธีชนะโดยไม่ต้องรบ แต่คำสอนของซุนวูไม่ได้ใช้ได้แค่ในสงครามโบราณเท่านั้น วันนี้เราจะถอดรหัสแนวคิดของเขา และดูว่าพวกมันสามารถนำมาใช้ในชีวิตของเราได้อย่างไร ไม่ว่าคุณจะเป็นนักธุรกิจ ผู้นำองค์กร หรือแค่ต้องการวางแผนชีวิตให้เหนือกว่าคนอื่น บทเรียนจากซุนวูทำไมถึงสำคัญ 1. สงครามไม่ได้มีแค่ในสนามรบ ชีวิตก็คือสนามรบ แม้ในยุคปัจจุบันไม่มีใครต้องจับดาบไปสู้รบแบบโบราณ แต่ชีวิตเต็มไปด้วยสงครามในรูปแบบต่างๆ ในโลกของธุรกิจ คุณต้องแข่งกับคู่แข่งที่พยายามดึงลูกค้าไปจากคุณ ในอาชีพการงาน คุณต้องแข่งขันกับเพื่อนร่วมงาน เพื่อโอกาสก้าวหน้า ในความสัมพันธ์ คุณต้องรักษาความสัมพันธ์ และไม่ตกเป็นเหยื่อของเกมจิตวิทยา 2. การเอาชนะไม่ได้หมายถึงการต่อสู้ ชัยชนะที่แท้จริง คือชัยชนะที่ไม่ต้องรบ ลองคิดถึงบริษัทอย่าง Apple และ Samsung ที่แข่งกันตลอดเวลา แต่แทนที่จะสู้กันในศาลหรือกดราคาสินค้าให้ต่ำลง พวกเขาใช้กลยุทธ์ สร้างนวัตกรรม ให้เหนือกว่า ทำให้ลูกค้าเลือกพวกเขาโดยธรรมชาติ ถอดรหัส 3 หลักการสำคัญจากซุนวู 1. รู้เขา รู้เรา รบ100 ครั้งชนะ100 ครั้ง ถ้าคุณรู้จุดแข็ง จุดอ่อนของตัวเอง และของศัตรู คุณจะไม่มีวันพ่ายแพ้ ตัวอย่างจากโลกธุรกิจ Netflix เอาชนะ Blockbuster ไม่ใช่เพราะสู้กันตรงๆ แต่เพราะพวกเขารู้ว่าอนาคตของความบันเทิงอยู่ที่สตรีมมิ่ง Amazon เอาชนะร้านค้าปลีกไม่ใช่เพราะสู้ด้านราคา แต่เพราะรู้ว่าความสะดวกคือสิ่งที่ลูกค้าต้องการ วิธีนำไปใช้ในชีวิตจริง ศึกษาคู่แข่งของคุณให้ละเอียด รู้จักจุดอ่อนของตัวเอง และพัฒนาให้แข็งแกร่งขึ้น อย่าเข้าสู่เกมที่คุณไม่สามารถชนะได้ 2. ชนะโดยไม่ต้องรบ สุดยอดแห่งชัยชนะคือการทำให้ศัตรูพ่ายแพ้ตั้งแต่ยังไม่เริ่มรบ ตัวอย่างจากโลกการเมือง สงครามเย็นระหว่างอเมริกาและโซเวียตจบลงโดยที่ไม่มีสงครามจริงๆ อเมริกาสร้างภาพลักษณ์ว่าเศรษฐกิจตนแข็งแกร่งกว่า จนโซเวียตถล่มสลายไปเอง วิธีนำไปใช้ในชีวิตจริง อย่าเสียเวลากับศัตรูที่ไม่จำเป็น ใช้การวางแผนเชิงกลยุทธ์มากกว่าการเผชิญหน้าตรงๆ ทำให้คู่แข่งหมดกำลังใจ โดยที่เราไม่ต้องลงมือ 3. ควบคุมอารมณ์ควบคุมชัยชนะ หากคุณถูกควบคุมโดยอารมณ์ คุณจะแพ้ตั้งแต่ยังไม่เริ่ม ตัวอย่างจากโลกกีฬา โค้ชฟุตบอลระดับโลก อย่างเป๊ป กวาร์ดิโอลาและเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันใช้จิตวิทยากับนักเตะทำให้ทีมคู่แข่งเสียสมาธิแทนที่จะเล่นตามแผนของตัวเอง วิธีนำไปใช้ในชีวิตจริง ฝึกควบคุมอารมณ์ในสถานการณ์กดดัน ใช้จิตวิทยาแทนการใช้อารมณ์ อย่าตอบโต้ศัตรูด้วยความโกรธ เพราะนั่นคือสิ่งที่พวกเขาต้องการ สรุป พิชัยสงครามซุนวู เท่ากับคู่มือชีวิต ถ้าคุณเข้าใจแนวคิดของซุนวู คุณจะสามารถเอาชนะในทุกสนามของชีวิตได้ โดยไม่ต้องใช้กำลัง 3. บทเรียนสำคัญที่คุณต้องจำ รู้เขา รู้เรา ศึกษาให้ลึกรู้จุดแข็ง จุดอ่อน ทั้งตัวเอง และคู่แข่ง ชนะโดยไม่ต้องรบ ใช้ปัญญาแทนกำลัง หาทางทำให้คู่แข่งพ่ายแพ้ โดยไม่ต้องต่อสู้ ควบคุมอารมณ์ อย่าปล่อยให้อารมณ์ พาคุณออกจากเกม แล้วคุณล่ะคิดว่าคำสอนของซุนวู ใช้ได้กับชีวิตคุณอย่างไร